ถ้าวันนี้เราใช้ชีวิตโดยที่ปราศจากรถยนต์เลย เราจะทำได้ไหมครับ การเดินทางระยะไกลที่อาจจะต้องใช้เวลาในการเดินทางเป็นวัน เดือน หรือปี และเคยสงสัยกันไหมล่ะครับว่ารถยนต์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง พบกับเรื่องราวในวันนี้ครับ คาร์ล เบนซ์ ต้นกำเนิดรถยนต์คันแรกของโลก อาจจะฟังดูน่าเหลือเชื่อนะครับ แต่จริงๆแล้วรถยนต์ที่เราเห็นกันตามท้องถนนเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีที่แล้วเองครับ และในวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่เป็นต้นแบบของอนาคตสี่ล้อที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ นั่นคือคุณคลาวส์เบนซ์ครับ ถึงแม้ว่าแบรนด์เบนซ์นี้จะได้รับการยกย่องว่าเป็นผลงานที่โด่งดังมาก แต่ก่อนหน้านั้นก็มีนักประดิษฐ์หลายคนครับ ก่อนหน้าคุณคลาวส์เบนซ์นั้น ก็ได้ช่วยสร้างรากฐานของรถยนต์เพื่อเป็นต้นแบบให้กับเขาครับ คลาวส์เบนซ์ครับ หรือคุณ Karl Friedrich Benz เป็นวิศวกรเครื่องกลชาวเยอรมัน ผู้ออกแบบรถยนต์คันแรกที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในครับ เครื่องยนต์สันดาปภายในคือเครื่องยนต์ที่มีการระเบิดหรือเผาไหม้ส่วนผสมของเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปก็คือน้ำมันรถยนต์กับอากาศที่เกิดขึ้นภายในของเครื่องยนต์นั่นเองครับ เขาได้รับสิทธิบัตรในปี พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า และเรียกมันว่า Benz Patent Motorwagen ครับ ยานพาหนะที่ดูไม่เหมือนรถสักเท่าไหร่ เป็นรถสองที่นั่งสามล้อ อย่างไรก็ตามครับไอตัวนี้แหละครับ เป็นพื้นฐานในการสร้างสรรค์รถยนต์สมัยใหม่ทั้งหมดในปัจจุบัน ชีวิตในวัยเด็กของคุณคลาวส์เบนซ์ครับ เกิดที่ประเทศเยอรมนี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ แม่ของเขาครับ โจเซฟิน วาเลียนครับ เลี้ยงดูเขาด้วยตัวเองครับพ่อของเขาโจฮันจอร์จเบนซ์นั้นเป็นคนขับรถจักรครับ แล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคปอดบวมเมื่อเขาอายุได้เพียงสองขวบครับ เบนซ์เติบโตมาอย่างยากจนครับ และเป็นเด็กที่ฉลาดตั้งแต่อายุน้อย เขาได้เข้าเรียนชั้นประถมศึกษาที่เน้นเรื่องวิทยาศาสตร์ และเข้าเรียนสถาบันเทคโนโลยีคาร์ลสรูเฮอร์ครับ ที่นั่นเขาได้รับคำแนะนำจากเฟอร์ดินานด์เลตเทนบาเชอร์ครับ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งวิศวกรรมเครื่องกลทางวิทยาศาสตร์ครับ ผู้ประดิษฐ์รถยนต์ในอนาคตคนนี้เริ่มต้นตั้งเป้าหมายที่ไปเป็นช่างทำกุญแจครับ และได้เปลี่ยนใจในภายหลังเขาตัดสินใจเรียนต่อในสิ่งที่ทำให้เขานึกถึงพ่อของเขาครับ หลังจากการศึกษาจบเบนซ์ได้ทำงานหลายอย่างเลยครับ ที่พาตัวเองไปยังส่วนต่างๆของประเทศเยอรมนีและเวียนนา ในที่สุดเขาได้กลับมาที่แมนไฮครับ เพื่อเปิดธุรกิจของตัวเองในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่ ครับ ถัดมาครับเขาได้ก่อตั้งบริษัท Benz and C ครับ ธุรกิจครั้งแรกของ Benz นั้นล้มเหลวครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ซึ่งตัวบริษัทของเขาเป็นบริษัทผลิตเครื่องจักรอุตสาหกรรม เขาประสบความสำเร็จในความพยายามครั้งนี้นะครับ ทำให้เขามีทรัพยากรและรายได้ที่มากขึ้นในการไล่ตามความฝันในการออกแบบรถของเขาครับ และด้วยพื้นฐานที่ชาญฉลาดในด้านวิศวกรรมเครื่องยนต์ เบนซ์จึงสร้างรถยนต์คันแรกโดยใช้หลักการของจักรยานครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบมาโดยตลอดครับ เครื่องจักรใหม่เอี่ยมนี้มีล้อแบบมีสายพานครับที่ติดกับรถม้าครับ Benz Patent Motorwagen ครับถูกสร้างในปีพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด และได้รับการจดสิทธิบัตรในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ว่าเป็นรถยนต์ที่เติมเชื้อเพลิงด้วยแก๊สครับ รุ่นแรกนั้นวิ่งด้วยความเร็ว สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ถ้าเฉลี่ยความเร็วของทั่วโลกในรถยนต์สมัยนี้ก็จะประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เบอร์ธา เบนซ์ นีลิงเกอร์ อย่างที่หลายคนเคยพูดครับ เบื้องหลังความสำเร็จของผู้ชายนั้นมักเกิดขึ้นจากผู้หญิงครับ และนี่คือเรื่องจริงในกรณีของเบนซ์ครับ จำได้ไหมครับ เมื่อสักครู่เราพูดถึงไปว่าธุรกิจแรกของเบนซ์ล้มเหลวใช่ไหมครับเบอร์ธาลิงเกอร์ครับเป็นผู้คอยช่วยเหลือและสนับสนุนเบนซ์อยู่ตลอดครับ เธอเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยและมีสินสอดก้อนโตครับ ซึ่งเธอเองก็เคยซื้อหุ้นบริษัทของเบนซ์ด้วยนะครับ ทั้งคู่แต่งงานกันเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า มีลูก ห้า คน เบนซ์และลิงเกอร์พยายามหาทุนสำหรับการลงทุนครั้งแรกครับ และลิงเกอร์ก็ยังคอยสนับสนุนเบนซ์อยู่เสมอเมื่อเบนซ์เปิดตัวบริษัท Benz and C ครับและเหตุการณ์รถยนต์คันแรกนั้น Benz Patent Motorwagen ครับ มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งครับในการจดสิทธิบัตรครับ ตอนแรกเหมือนว่าจะไม่ได้จดสิทธิบัตรนะครับ แต่คุณลิงเกอร์เป็นคนช่วยในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ครับ ลิงเกอร์พาลูกชายทั้งสองคนโดยที่สามีไม่รู้นะครับ ขึ้นรถและขับรถเป็นระยะทางกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร บนถนนลูกรัง นี่เป็นการเดินทางระยะไกลด้วยรถยนต์ครั้งแรกของโลกก็ว่าได้ซึ่งเกิดขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งแสดงให้สาธารณชนเห็นว่ายานพาหนะปลอดภัยและสะดวกสำหรับครอบครัวในการเดินทาง และนั่นเองก็เป็นผลลัพธ์ที่คุณลิงเกอร์ได้ช่วยให้ Benz Patent Motorwagen ได้จดสิทธิบัตรนั่นเองครับ และขยับขึ้นมาอีกหน่อยครับ และแล้วการเกิดขึ้นของกลุ่ม Mercedes-Benz ก็เกิดขึ้นครับ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดรถยนต์เบนซ์ได้จำหน่ายในเชิงพาณิชย์ครับ รถมี สอง เกียร์เท่านั้นนะครับ คุณลิงเกอร์เป็นผู้ทดสอบภาคสนามของเบนซ์ครับ แนะนำให้เพิ่มเกียร์ สาม เข้าไปครับ เพื่อให้ขับรถได้ง่ายขึ้นครับ เรียกได้ว่าสามีเป็นคนทำและภรรยาเป็นคนซิ่ง ภายในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ครับ Benz and C เป็นบริษัทรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยผลิตรถยนต์ได้ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คันต่อปี และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก Benz and C ได้รวมกิจการกับ Daimler Motoren Gesellschaft ซึ่งแต่เดิมเป็นบริษัทวิศวกรของเยอรมนี พวกเขาได้กลายเป็น Mercedes-Benz ในที่สุดครับ เป็นเวลากว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก ปีที่เบนซ์ขายรถคันแรกของเขาและในปัจจุบันมีธุรกิจการผลิตรถยนต์ทั่วโลกถึง เจ็ดร้อยห้าสิบแปด แห่งทั่วโลก Mercedes-Benz Group ครับเป็นหนึ่งในบริษัทรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุด โดยมีรายได้กว่า หนึ่ง ร้อยห้าสิบหกจุดสองสาม พันล้านดอลลาร์ครับ ถ้าจะนับเป็นอันดับของในแง่รายได้ก็คือผมได้เอามาเรียงอยู่ ห้า อันดับคือ Volkswagen อันดับหนึ่ง Toyota อันดับสอง Stellantis อันดับสาม Mercedes-Benz อันดับสี่ และอันดับห้า Ford ครับ การเดินทางสู่การประดิษฐ์รถยนต์ครับ เบนซ์อาจได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ประดิษฐ์รถยนต์ แต่เขาก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนแรกครับ เพราะนวัตกรรมหลากหลายที่สำคัญมากมายในทศวรรษหรือศตวรรษที่ผ่านมาช่วยทำให้เบนซ์พัฒนาขึ้นได้จนถึงทุกวันนี้ครับ เราจึงขอย้อนภาพไปดูบุคคลต้นแบบที่เป็นต้นแบบในการพัฒนารถคันแรกของโลกที่เขาได้เป็นคนทำกันครับมากันที่คนแรกครับ ในทศวรรษที่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ เลโอนาร์โด ดาวินชีครับ ได้นำแนวคิดเกี่ยวกับรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเอง มาเขียนไว้บนกระดาษครับ เอ่อ เขาออกแบบตัวสปริงมาแล้วนะครับ แต่ส่วนอื่นยังไม่ได้ออกแบบ แล้วมาที่คนถัดไปครับ นิโคลัสโจเซฟ ครูนิวครับ วิศวกรทหารชาวฝรั่งเศส ได้ออกแบบรถยนต์คันแรกในปีพศ สองพันสามร้อยสิบสอง ครับ ซึ่งเป็นยานพาหนะที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองครับ แต่เป็นระบบไอน้ำครับวัตถุประสงค์หลักของยานพาหนะนี้ก็คือการเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนพวกปืนใหญ่ครับ ด้วยความเร็ว สามจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสร้างไอน้ำขึ้นมาใหม่ๆทุก ยี่สิบ นาทีครับ คนถัดไปครับ ซามูเอล บราวน์ครับ ในปีพศ สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ครับ วิศวกรชาวอังกฤษได้พัฒนาแนวคิดแรกสุดเกี่ยวกับเครื่องยนต์สันดาปภายในครับ เขาได้จดสิทธิบัตรและปรับปรุงเครื่องจักรของเขา บางครั้งก็มีคนเรียกเขาว่าบิดาแห่งเครื่องยนต์แก๊สครับ อย่างไรก็ตามครับ สิ่งประดิษฐ์ของเขาไม่ได้รับความนิยมในขณะนั้นครับ และคนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับ เอเตียน เลอนัวครับ นักประดิษฐ์ชาวเบลเยียมครับ ประสบความสำเร็จในการเปิดตัวเครื่องยนต์สันดาปภายใน เครื่องแรกที่จัดจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ถูกนำมาใช้งานอย่างหลากหลายครับ แต่คนนี้เขาไม่ได้ไปใช้ในเรื่องเครื่องจักรรถยนต์อะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ใช้ในเรื่องการปั๊มและการพิมพ์ครับ นี่ก็คือเป็นต้นแบบนวัตกรรมที่มีความสำคัญในการประดิษฐ์รถยนต์นั่นเองครับ มีสิ่งประดิษฐ์ใหม่และนวัตกรรมใหม่ๆอยู่มากมายระหว่างทางครับ แต่เบนซ์ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้สร้างสรรค์รถยนต์ที่เหมาะสมที่จะเป็นคันแรกของโลกครับ และอย่างที่ถามไปข้างต้นครับ คุณเคยจินตนาการถึงชีวิตที่ไม่มีรถยนต์บ้างไหมครับ ปัจจุบันเองมีการผลิตรถยนต์อยู่หลายสิบล้านคันทั่วโลกในแต่ละปีครับ ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น เยอรมนี ก็ต่างเป็นผู้ผลิตชั้นนำของทั่วโลกครับ ไม่ว่าจะใช้กลไกแบบเดียวกันหรือไม่ก็ตามท้ายสุดแล้ว สิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เกิดจากคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนนวัตกรรมแห่งอนาคตของพวกเราให้ไปข้างหน้าอีกด้วยครับขอบคุณที่แวะเข้ามาฟังเรื่องราวต่างๆที่ช่องเล็กๆของพวกเรานะครับ ที่ชอบพูดคุยสามารถพูดคุยหรือนำเสนอเรื่องราวต่างๆได้ที่ในช่อง iTalk ได้เลยนะครับ เพราะการพูดคุยเป็นเรื่องที่สนุก และก่อนจากลากันไปเพื่อนๆล่ะครับ ชอบรถแบบไหนหรือยี่ห้อไหนกันบ้าง สามารถพูดคุยได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ขอบคุณครับ